รองทรงกลางไว้ขอบ มื้อนี้ โอ้ย หล่อแบบบ่คือผู้อื่นเด้อน่ะเนาะ รองทรงกลางไว้ขอบ มื้อนี้
อยากมาเด้น่ะ อยากมาเด้น่ะ ไม่มาไม่ได้หรอกลูก นี่เขาเอิ้นร่องทรงกลางใบขอบคือขอบตัวนี้ไง เขาเอาขอบตัวนี้ไว้ไง
อืม
เขาก็เลยบอกเขาก็เลยเอิ้นเด็กน้อยเขาก็เลยเอิ้น รองทรงแต่เขาไว้ขอบผมเขาเนี่ยเห็นปะ
อืมตีนผมเหมือนปลายผมมันนั่นน่ะ
มันจะมีเป็นขอบ แม่นั่นจะเป็นขอบของเขาอยู่
เพื่อนขอบบอลน่ะ
นั่นละ ไว้ขอบนี่เราก็เอิ้นไว้ขอบนี่
ไว้บ่คือไว้บ่คือหมู่นั่นน่ะ
<laughs>
รอพิลึกเลย
นี่เราหวีมาซึ่งนี่ก็ได้อยู่สิ
อืม
หวีมาสิก็ได้ นี่ก็ไว้ขอบ
อืม ปัดไปได้หลายทางโอ้ย
ได้หลายทรง
คนผู้เดียวก็ได้หลายเลาะอันล่อหลายทางแท้นี่
หวีลงไปเป็นนามากก็ได้
พุ่นน่ะโอ้ตีนผม
มันมาตรงนี้ตรงนี้เขาเอิ้น
คืองามแท้บัดนั้นน่ะตีนผมเนี่ย
เพราะ นี่เราเขาเอิ้นรองทรงไว้ขอบเล็กน้อยเขาจะมา
อืมไว้ขอบไว้แบบวีเปติ
เด็กไม่ขอบผม
เนี่ย รอได้เต็มที่เลย
ไปไหนล่ะลูก มันเลื่อยออกไปหนทางแล้วก็ปวดตักว่าตั้งลูกปวดเยี่ยวปวดเยี่ยว
เราเหี่ยวหลายมีปวดเหี่ยวหลาย